สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผมนะฮะจากคลิปที่แล้วเกี่ยวกับท่อตันนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันแล้วในกันอีกนะฮะในช่อง 9Bentalk นะครับวันนี้ก็จะมาคุย เพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมก็คือในส่วนของ กรณีชักโครกนะครับกดแล้วไม่ลงนะครับกดแล้วกดชักโครกแล้วน้ำมันอืดขึ้นมานะครับมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะเดี๋ยวเราไปคุยกันในคลิปครับผมครับ ครับผม ที่เกริ่นไว้เมื่อกี้นะครับเกี่ยวกับตัวชักโครกนะครับที่ว่าเรากดแล้วน้ำมันไม่ลงน้ำมันอืดนะครับ ถ้าทุกคนสงสัยเอ๊ะมันเกิดมาจากอะไรนะครับเกิดจากไขมันอุดตันไหมอะไรเงี้ยนะครับบางคนก็เอาโซดาไฟไปใส่ซึ่ง มันจะไม่ค่อยถูกนะครับผมเพราะว่าการอุดตันในชักโครกนะส่วนใหญ่จะเป็นเศษนะครับพวกเศษของเล่นเศษพลาสติกเศษ กระดาษทิชชู่นะครับ หรือว่าเป็นผ้านะครับผมผ้าอนามัยอะไรพวกนี้นะครับที่จะ หลุดเข้าไปนะครับพอหลุดเข้าไปปุ๊บมันไปดูที่ส่วนโค้งๆนะมันจะทำให้ไปติดแล้วมัน ทำให้ปกติแล้วเนี่ยตัวชักโครกเองเราไปดูข้างๆมันจะมีเป็นลูกโค้งๆนะครับเป็นลูกโค้งๆ โค้งเพื่อให้เกิดสุญญากาศถ้าน้ำขึ้นไปเต็มตรงโค้งปุ๊บมันจะเกิดสุญญากาศปุ๊บมันจะดูดนะครับมันจะเกิดการดูดของชักโครกมันจะดูดเอาสิ่งปฏิกูลไปแบบอย่างรวดเร็วนะครับ แต่ถ้าเรามีอะไรไปเศษไปลอยอยู่ด้านบนนะครับมันจะไม่เกิดสุญญากาศพอมันไม่เกิดสุญญากาศมันก็จะทำให้ ตัวชักโครกเองระบบชักโครกที่มันต้องดูดปรูดไปเนี่ยมันจะไม่ดูดนะครับมันก็จะค่อยๆไหลไปทีละนิดนิดนะครับ มันก็จะเป็นอาการที่เราเจอกันปกตินะครับก็คือชักโครกมันอืดนะครับ วิธีแก้ไขก็ง่ายๆนะครับ ปกติแล้วเราก็จะเห็นยางปั๊มนะครับมันจะมียางปั๊มห้องน้ำยางปั๊มส้วมนะครับวิธีแรกก็คือเราจะเอายางปั๊มส้วมนะปั๊ม นะครับเราจะปั๊ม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 เข้าไปสัก 5-6 ทีเสร็จปุ๊บเราก็ดึงออกนะครับดึงให้เศษมันย้อนกลับมาเสร็จแล้วเราถึงจะตัก หรือว่าเอาถุงมือนะครับถุงมือยางใส่แล้วก็หยิบออกนะครับหยิบไปทิ้งก่อนนะครับ พอถ้าเอาเศษตรงนี้ออกมาได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถจะกดชักโครกเนี่ยมันจะเป็นปกติ แต่ถ้าปั๊มแล้วไม่ออก นะครับถ้าปั๊มแล้วไม่ออกนี้ก็ต้องอาศัยเครื่องมือถัดไปครับ งูเหล็กครับผมนะครับงูเหล็กมันจะเป็นตรงปลายแล้วก็เป็นคล้ายๆลวดสลิงหรือว่าเป็นลวดอย่างเงี้ยนะครับตรงปลายมันจะมีที่จับนะครับ เราก็แหย่ลงไปแล้วก็หมุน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 แหย่ลงไปแล้วก็ดันให้มันไปอีกฝั่งหนึ่งถ้ามันไม่ออกก็ ดึงให้มันติดกับสลิงนะกลับออกมานะครับตัวนี้ก็จะช่วยได้ ในกรณีถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ทั้งสองอันที่เราคุยมาเมื่อกี้ก็คืองูเหล็กกับยางปั๊มห้องน้ำนะครับเราอาจจะหาไม้แขวนเสื้อที่เป็นลวดนะครับเราก็มาดัด นะครับดัดเสร็จปุ๊บแล้วก็หาผ้าอะไรมาพันให้ดีนะครับถ้าพันไม่ดีถ้ามันหลุด ถ้าตัวผ้านี่หลุดแล้วก็จะเป็นปัญหาไอ้ตัวจะไปเพิ่มสิ่งอุดตันเข้าไปอีกนะครับพันให้ดีแล้วก็เอาแยงเข้าไปครับแยงเพื่อดันให้มันข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้าทำสองอย่างนี่ น่าจะช่วยได้นะครับแต่ถ้าใครโชคดีนะครับสุดท้ายใครโชคดีมีเครื่องดูด ฝุ่นที่สามารถดูดได้ทั้งเปียกและแห้ง นะครับถ้ามีเครื่องดูดฝุ่นอย่างนี้ก็ง่ายเลยครับนะก็เอาตักน้ำออกให้มันเกือบจะแห้งเสร็จแล้วก็ใช้ตัวปลายตัวเครื่องดูดฝุ่นแล้วก็ดูดเลยครับผม นะครับ พอดูดเสร็จนี่เสร็จเนี่ยมันก็จะ ชักโครกเราก็จะใช้ปกตินะครับ แต่ถ้าทำตาม ที่พูดมาเมื่อกี้หมดแล้วนะครับใช้ยางปั๊มแล้วก็ไม่ออกใช้งูเหล็กดันแล้วมันก็ยังอืดเหมือนเดิม นะครับใช้ที่ดูดฝุ่นดูดเข้าไปดูดแล้วก็ยังเหมือนเดิม อันนี้ต้องเรียกช่างแล้วนะครับมันอาจจะไปตันตรงข้างล่างมันอาจต้องยกโถออกมาเพื่อไปดูว่าไอ้ตัวท่อส่วนข้างล่างมันตันหรือเปล่าซึ่งไอ้นี่เราทำอะไรไม่ได้นะฮะนี่เราต้องเรียกช่างเพราะว่า มันจะลำบากนะครับเราทำไม่ได้นะครับผม นี่ก็สำหรับ ส้วมอืดนะครับส้วมที่กดไม่ลงนะครับเราก็จะแก้ปัญหาเบื้องต้นแบบนี้ก่อน นะครับผม เดี๋ยวแถมให้นะครับถัดไปสมมุติว่าเรา ชักโครกเรามันมีน้ำซึมนะครับ มีน้ำรั่วซึมเราจะไปดูว่ามันจะ รั่วซึมตรงไหน นะครับเราจะไปดูสมมุติว่ามันรั่วซึมตรงสายเราก็ซื้อสายมาเปลี่ยน มีทริคในการดูในการซื้อสายก็คือต้องดูให้ดีนะครับสายของน้ำดีที่เข้าชักโครกเนี่ย มันจะมีอยู่2รุ่น นะครับ รุ่นแรกก็คือหัว2ด้านอ่ะมันจะไม่เท่ากันนะครับเป็นรุ่นโบราณนะครับข้างหนึ่งจะเป็น4หุ่นอีกข้างหนึ่งเป็น5หุ่น นะครับเราต้องดูให้ดีแล้วไปบอกที่ร้านพอเราซื้อมาเปลี่ยนเนี่ยจะมีปัญหา แบบที่2ก็จะเป็นรุ่นใหม่นะครับก็คือหัวจะเป็น4หุ่นทั้ง2ด้านนะครับก็เหมือนกับพวก เครื่องทำน้ำอุ่น นะครับเหมือนกับพวกสายก๊อกน้ำซิงค์ล้างจานซิงค์ล้างหน้านะครับหัวจะเท่ากัน2ด้านก็คือเป็น4หุ่น ทั้ง2ด้าน นะครับ ถ้ามันรั่วตรงข้างนอกแต่ถ้ามันรั่วลงไปในโถ นะครับในโถที่เรานั่งมันมีน้ำรั่วเข้าไปเนี่ยมันจะมี ได้2กรณีนะครับกรณีแรกก็คือ ลูกลอยไม่ตัดน้ำนะครับพอลูกลอยไม่ตัดน้ำน้ำมันจะล้นนะครับมันจะล้นเข้าไปในแกนน้ำออกนะครับแกนในชักโครกมันจะมีอยู่2แกนแกนหนึ่งจะมีท่อน้ำเข้าสมาปุ๊บแล้วก็จะมีลูกลอยอีกแกนหนึ่งเป็นแกนน้ำออกมันจะมีฝาเปิดปิดสำหรับไว้ไอ้ ฝัดน้ำลงไปข้างล่าง นะครับฝัดน้ำลงไปข้างล่างเพื่อชำระล้างนะครับถ้าน้ำมันล้นเข้ามาตรงแกนนั้นหมายความว่าตัวแกนน้ำดีเนี่ย ลูกลอยไม่ตัดน้ำ เราก็จะเปลี่ยนชุดลูกลอยนะครับลูกลอยที่ตัดน้ำให้มันตัดนะครับเพราะว่าน้ำมันล้นเข้าไปแต่ถ้าน้ำไม่ล้นน้ำมันไม่ได้ไปถึงแกนข้างบนนั้น แต่มันยังซึมอยู่นั่นหมายความว่ามันรั่วตรงลูกกบ นะครับมันรั่วตรงลูกกบเพราะฉะนั้นถ้ามันรั่วอย่างเงี้ยอาการแบบนี้เราต้องซื้อชุดอะไหล่มันจะมีขายถ้าเป็น ชักโครกทั่วไปจะมีอะไหล่ขายนะครับแต่ข้อสังเกตในการเลือกซื้ออะไหล่ของชักโครกนะครับ1เราต้องดูว่าชักโครกเรานะครับกดด้านไหน นะครับถ่ายรูปไปดีที่สุด นะครับก็คือจะมีด้านบน1ปุ่มหรือว่า2ปุ่ม นะครับมีด้านหน้านะครับด้านหน้าก็คือตรงนี้นะครับผม แล้วก็มีด้านข้างด้านข้างก็คือตรงนี้ นะครับ อะไหล่ชักโครกจะมีอยู่3แบบ นะครับผม โดยคร่าวๆนะครับผม2ที่ต้องดูคือเราต้องวัดไปว่าตัวถังชักโครกเราสูงหรือว่าต่ำนะครับ สูงเท่าไหร่เอามือวัดไปก็ได้นะครับเพราะว่า ตัวอะไหล่ชักโครกที่เราจะไปซื้อเนี่ยเราจะต้องรู้ว่ามันจะสูงหรือว่าต่ำนะครับมันปรับระดับได้ไหมสูงสุดเท่าไหร่ต่ำสุดเท่าไหร่ นะครับเราต้อง รู้2สิ่งนี้เพราะเราจะไปซื้ออะไหล่ชักโครกเพราะชักโครกบางรุ่นมันจะเป็นตัวเตี้ยนะครับ ตัวเตี้ยเราถ้าเราซื้ออะไหล่ตัวสูงไปมันก็จะใช้ไม่ได้นะครับถ้าถอดไปเทียบได้จะดี แต่ถ้าถอดไปเทียบไม่ได้ก็ต้องถ่ายรูปไปแล้วก็วัดแบบที่ผมบอก นะครับ ก็จะแก้ปัญหาตัวชักโครกนี้ได้นะครับเนาะก็คือการต้องซื้ออะไรเปลี่ยน สมมติถ้ามันเสียฝั่งใดฝั่งหนึ่งถ้ามันเสียฝั่งน้ำเข้าเนี่ยเราก็เปลี่ยนเฉพาะน้ำเข้าได้ ถ้ามันเสีย ตรงฝั่งน้ำออกเราก็เปลี่ยนเฉพาะตัวฝั่งน้ำออกนะครับ แต่ถ้าเราเรียกช่างมาก็ให้เขาเปลี่ยนทั้งหมดไปเลยนะครับเพราะว่า อายุการใช้งานมันจะใกล้เคียงกันนะครับถ้าน้ำออกเสียเดี๋ยวสักพักน้ำเข้าก็จะเสีย ถ้าน้ำเข้าเสียสักพักน้ำออกก็จะเสียนะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนเองเราขี้เกียจเนี่ยเราก็เปลี่ยนทีละอันได้อะไรที่เหลือเราเก็บไว้ ครับผม เดี๋ยวผมเพิ่มเติมให้ตอนท้ายแล้วกันเพราะว่า กลัวว่าที่พูดไปเมื่อกี้ว่าตอนที่ เกิดรั่วซึมกดเกิดน้ำล้นนะครับ ทุกคนอาจจะคิดตามไม่ทันว่าไอ้ที่ผมพูดถึงว่าตัวแกนที่ เป็นแกนน้ำออกนะมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างให้ดูนะครับผม หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับผม บางคนอาจจะไม่เหมือนอย่างนี้แต่สังเกตว่ามันจะมีฝาที่เปิดปิดได้ นะครับผมมันจะมีฝาที่สำหรับเปิดปิดตรงนี้นะครับผมเปิดปิดเพื่อให้น้ำมันออกกับไม่ออกแต่เดี๋ยวผมเปิดให้ นะครับ อ๋อนี่มันผูกเชือกไว้ก็ว่าทำไมมันเปิดไม่ได้ นี่นะครับ ถ้ากรณีน้ำล้นเข้าตรงนี้นะครับ กรณีน้ำล้นเข้าตรงนี้ก็จะเป็นกรณีของลูกลอยไม่ตัดน้ำนะครับแต่ถ้าน้ำอยู่ระดับนี้แล้วมันยังล้นไปในโถชักโครกอยู่ จะรั่วที่ตรงนี้นะครับตรงฝาเปิดนี้นะครับผมตรงฝาเปิดนี้ นะครับบางคนก็ซื้อลูกยางไปเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าผมแนะนำให้เปลี่ยนทั้งชุดอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็ก้านที่เป็นลูกลอยนะครับ ฝั่งน้ำเข้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้ฝั่งน้ำเข้าอันนี้คือฝั่งน้ำเข้านะครับน้ำเข้าอย่างนี้จะมีสายน้ำดีเข้าตรงข้างล่างนี้นะครับ แล้วตัวนี้เป็นฝั่งน้ำออกนะครับฝั่งน้ำออกตอนที่เราจะตัว กดชักโครกปุ๊บตัวนี้ก็จะเปิด เพื่อฝัดน้ำออกไปข้างล่าง นะครับถ้าน้ำรั่วถ้าน้ำล้นตรงนี้ก็คือไอตัวลูกลอยนี่เสีย นะครับตัวแกนนี่เสีย แต่ถ้าน้ำมันอยู่ระดับนี้ระดับข้างล่างนี้แต่มันยังรั่วอยู่ก็คือตัวนี้เสียนะครับ การรั่วซึมข้างในชักโครกก็จะมีอยู่2อัน นะโอเคก็เข้าใจกันตามนี้นะครับผม ก็ถ้ามันเสียก็แนะนำซื้อให้เปลี่ยนทั้งคู่เลย นะครับเปลี่ยนทั้ง2อันเลยนะครับโอเคครับผมนะครับเก็บไว้เดี๋ยวไว้ใช้ได้เนาะวันนี้ก็ได้2เรื่องนะฮะ ในส้วมตันนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของน้ำรั่วซึมของชักโครกนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวผมจะลอง ก็จะหานะครับหาประเด็นหาพอยต์ต่างๆในการซ่อมบ้านในการปัญหาในชีวิตเรา นะครับเพื่อที่จะได้เอามาบอกเล่ากันนะครับเป็นประสบการณ์นะครับเป็นความรู้เพิ่มขึ้นเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ